สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาเที่ยวที่พัทยานะคะ ก็ยังอยู่ในโปรแกรมนะคะ เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตนะคะ วันนี้อยู่ก็พกวีแกนมาด้วยเห็นไหมคะเออมีคนแย่งกินด้วยนะ <laughs> อันนี้นะคะก็ยังต้องเสิร์ฟโปรตีนให้ตัวเองวันละ หนึ่งจุดหก นะคะ ก็คือวันละประมาณ แปดสิบ กรัมนะคะ อันนี้นะคะชงไปประมาณ สองซองก็ได้ ยี่สิบ กรัม วันนี้เรา มีอาหารบนเรือเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่า คาดว่าโปรตีนอาจจะไม่พอนะ <laughs> เมื่อวานก็จัดหนักจัดเต็มมานะคะ วันนี้ก็เลยเพิ่มโปรตีนจากวีแกนอีกนะคะ ก็อันนี้ชงเรียบร้อยแล้ว
จริงๆจะบอกว่า โปรตีนจากวีแกนเนี่ยมันช่วยชีวิตเราได้ยังไงรู้ไหมตอนที่เราได้รับโปรตีนจากแหล่งอื่นเนี่ยมันมีมันมีสิ่งที่มันแถมเพิ่มมาด้วยเนาะอย่างเช่นตัว carb หรือแป้งนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวไขมันนะครับ ตัวนี้ก็ถามว่าถ้าเราไม่อยากได้ สิ่งอื่นแถมมานะครับแล้วก็แนะนำว่าให้กินเป็นโปรตีนสกัดนะครับอันนี้ก็จะสะดวกดี
ใช่
พกพาได้ด้วยนะเห็นไหม
ใช่ จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ต้องยกกล่องมาก็ได้นะคะ แต่ว่านี่เอามาถ่ายรูปด้วยก็เลยยกกล่องมา
อืม
จริงๆแล้วมันสะดวกกับการพกพามากๆเลยนะคะ ไม่ต้องวัดไม่ต้องตวงใดๆนะคะ ฉีกปุ๊บนะคะ เติมน้ำนะคะ แล้วก็เช็ค ถ้าใครนะคะทานที่เป็นน้ำแบบนี้ก็สามารถ เทลงบนขวดแล้วก็เช็คได้เลยทุกที่แม้กระทั่งอยู่ในรถนะคะ บนเรือในรถบนเครื่องก็เช็คได้หมดเลยนะคะ สะดวกมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากทานโปรตีน Vegan นะคะ เป็นโปรตีนบริสุทธิ์จากพืชนะคะ เพื่อฟิตหุ่นแล้วก็นะคะ ทักมาหาอิ๋วทาง inbox ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ว่าสนใจก็ได้นะคะ เดี๋ยวอิ๋วติดต่อกลับค่ะ
I see you looking at my P I C. I know. 그게 땡겨 땡겨 좀 더 땡겨 봐봐 기똥차지. Hey. Zoom in, uh-huh. Zoom out. Okay.